สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนช่อง Ton Crypto ทุกคนนะครับนะฮะกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับเช้าวันพฤหัสบดีนะครับวันที่ 11 มิถุนายนนะครับปีพ.ศ. 2567 คลิปนี้เป็นคลิปแรกในรอบ 5 เดือนเลยนะครับที่ผมไม่ได้ทำคลิปลงช่อง YouTube เลยนะครับนะฮะมีแต่วิเคราะห์ในชุมชนนะครับ YouTube นะฮะเป็นการวิเคราะห์กราฟเปล่านะครับนะแต่ว่าไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องข่าวสารหรืออัปเดตกราฟเลยนะครับนะคลิปนี้จะเป็นคลิปแรกนะครับแล้วก็จะเริ่มทำคลิปตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับแต่สำหรับคลิปนี้นะครับผมไม่ได้มาวิเคราะห์กราฟนะครับแต่ผมจะนำคลิปที่ผมเคย เทรดสดเนี่ยนะครับนำมาแชร์เทคนิคนะครับแล้วก็ให้ความรู้เพื่อนๆนะครับเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับการเทรดนะครับเป็นคลิปเก่าแล้วก็คลิปใหม่ที่ผมพยายาม นะครับบันทึกไว้อยู่เรื่อยมานะครับแล้วก็คลิปมันค้างไว้เยอะมากนะครับตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว ผมก็เลยอยากจะนำมาแชร์นะครับเป็นความรู้ในวันนี้แล้วก็ผมก็จะได้ลบออกนะครับเพราะว่า มันจะเต็มเครื่องแล้วนะครับนะฮะยังไงก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับติดตามดูคลิปนี้ให้จบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะในช่วงที่ผ่านมาผมก็เจอปัญหามากมายนะครับพยายามที่จะ เคลียร์ปัญหาต่างๆแล้วก็พักฟื้นตัวเองนะครับนะเนื่องจากว่าผมเป็นไมเกรนแล้วก็ปวดหัวมากนะครับนะสุขภาพก็ไม่ค่อยดีนะครับพยายามพักฟื้นตัวเองนะครับและตอนนี้ก็อยากจะกลับมาทำช่องเหมือนเดิมนะครับนะจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับจะไม่บอกว่า ดีกว่าเดิมนะครับแต่จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับนะฮะจะพยายามทำเท่าที่ผมทำได้นะครับใครที่ยังติดตามผมใครที่ยังชื่นชอบผลงานผมนะครับใครที่เคยได้ความรู้จากผมนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมในทุกๆคลิปด้วยนะครับผมไม่ขออะไรมากเลยนะครับนะถือว่าเป็นการเริ่มต้นครั้งใหม่นะครับนะฮะตอนนี้ก็อยากจะกลับมา return ใหม่ทั้งหมดนะครับนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูคลิปนะครับเกี่ยวกับเรื่องการเทรดนะครับเป็นการเทรด buy นะครับเทรดขึ้นนะครับผมมี2คลิปนะครับเป็นคลิปเทรดขึ้นกับเทรดลงเนาะนะครับสำหรับสายฟิวเจอร์นะครับใครที่ยังไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการเทรดฟิวเจอร์ก็ลองไปศึกษานะครับดูคลิปการเทรดฟิวเจอร์ก่อนในช่อง YouTube นะครับมีหลายช่องเลยนะครับช่องผมก็มีนะครับแต่คลิปที่ผมบันทึกไว้เกี่ยวกับการเทรดสดเนี่ยนะครับผมมีมากกว่า50คลิป นะครับแต่วันนี้ผมจะทยอยนะครับนำมานะครับให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับนะประมาณสัก 4-5 คลิปนะครับเกี่ยวกับเรื่องการดูกราฟนะครับ volume เวลาเราจะเทรดนะครับทำกำไรระยะสั้นนะครับเพื่อทำกระแสเงินสดรายวันเนี่ยนะครับมันมีวิธีการยังไง นะครับนะฮะเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันเลยครับ นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูกันเลยนะครับนะก็สำหรับคนที่ยังไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการดูกราฟนะครับนะฮะอาจจะต้อง ไปศึกษามาก่อนนะครับนะฮะเพราะว่าการเทรดสั้นเนี่ยการทำกำไรระยะสั้นเนี่ยนะครับมันต้องใช้ประสบการณ์นะครับทักษะไหวพริบแล้วก็ ใจเนี่ยล้วนๆเลยนะครับนะการควบคุมอารมณ์เนี่ยก็สำคัญ นะครับนะอย่างน้อยเนี่ยเราก็ต้องมีพื้นฐานมีความรู้มาบ้างนะครับนะถ้ายังไม่รู้เกี่ยวกับกราฟก็ลองไปศึกษาในรับแนวต้านการดูวอลลุ่มนะครับนะในคลิปช่อง YouTube ก่อนก็ได้นะครับนะมีหลายช่องเลยนะครับหรือว่าจะค้นหาในช่องผมก็ได้นะครับนะฮะ นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายก่อนนะครับนะการเทรดสั้นเนี่ยนะครับมันมีหลายวิธีการมีหลายเทคนิคมากนะครับ แต่ละคนเนี่ยจะมีการเทรดไม่เหมือนกันนะครับ ผมเองเนี่ยนะครับในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับ สอนเทรดมาเนี่ย15 รุ่น นะครับกำลังจะสอนรุ่นที่ 16 นะครับ น่าจะปลายเดือนนี้หรือไม่ก็ เดือนหน้านะครับ แล้วก็ เทรดนะครับหาวิธีการนะครับ หาเทคนิคต่างๆ มาโดยตลอดนะครับ ทุกวันนี้นะครับผมพยายามเทรดโดยไม่ใช้ indicator และมันก็เทรดได้จริงๆนะครับ ในช่วงที่ผ่านมา ผมก็เทรดโดยไม่ใช้ indicator ผมเปิดกราฟเข้ามาที่หน้ากระดานเนี่ยนะครับ ดูกราฟ ดูแท่งเทียน ดู volume นะครับ3อย่างนะครับ กราฟนะครับ แท่งเทียนนะครับ แล้วก็ volume แล้วก็แนวรับแนวต้านนะครับนะฮะ ผมใช้นะครับเทคนิคนะครับ แล้วก็ความรู้แค่นี้นะครับในการทำกำไรนะครับ ซึ่งมันมีคลิป 40-50 คลิปเนี่ยนะครับ เป็นการยืนยันเลยว่ามันเทรดได้จริง ๆนะครับ แต่ละคนก็มีเทคนิควิธีการไม่เหมือนกัน แต่ผมไม่ได้บอกให้เลิกดู indicator นะครับนะ สามารถดู indicator ควบคู่ได้ ในบางครั้งผมก็ยังมีการดูประกอบบ้างนะครับนะ เอามาใช้เป็นองค์ประกอบ อย่างเช่นผมตัดสินใจ ใน time frame ใหญ่เนาะว่าแนวโน้มมันจะเป็นยังไงเงี้ยผมก็อาจจะต้องดู MACD RSI อะไรพวกนี้ครับ แต่นะครับในช่วง เกือบ 1 ปีหลังที่ผ่านมาเนี่ยที่ทุกครั้งที่ผมเทรดเนี่ยผมจะเริ่มเทรดแบบกราฟเปล่าแล้ว นะครับดูแค่กราฟในหน้ากระดานพอนะครับ indicator เนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับแล้วก็เริ่มเทรดนะครับเข้าจังหวะนะครับ การเทรดสั้นเนี่ยนะครับนะมันเล่นกับอารมณ์เรานะครับค่อนข้างสูงนะครับแต่มันทำกำไรง่ายแล้วก็สามารถทำให้เราเนี่ยนะครับเก็บกระแสเงินสดได้ดีนะครับทำกำไรปุ๊บออกเลยนะครับถ้าใครควบคุมความโลภได้ก็ได้เงินไปใช้เลย หรือใครอยากจะ all in นะครับนะอยากจะปั้นพอร์ตนะครับอยากจะทำให้พอร์ตโตก็กำไรทบต้นนะครับเทรดนะครับ สมมติเรามี 10 ดอลเทรดมาได้ 20 ดอลเป็น 30 เอา 30 ไปเทรดต่อ แต่เงินทั้งหมดเราไม่จำเป็นต้องเทรดหมดนะฮะ อย่างเช่นเรามีเงินอยู่ 100%อย่างเงี้ยเราก็ลงแค่ 30-40%ที่เหลือเป็นการค้ำพอร์ตสำหรับคนที่เทรดโหมด cross นะครับ future นะครับหรือจะเทรด isolate ก็แล้วแต่นะครับนะฮะแต่เราก็ต้องจัดการบริหารให้ดีนะครับ เริ่มต้นคลิปแรกนะครับนะคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับนะ นะฮะ คลิปนี้นะครับผมก็มีการเปิด position นะครับนะฮะเทรดนะครับเหรียญ นะครับ ในแนวโน้มขาขึ้นนะครับนะอันนี้ก็ที่ผมขีดไว้นะครับนะเป็นการบันทึกนะครับก็แนวโน้มเนี่ยค่อนข้างที่จะขึ้นใน time frame 4 ชั่วโมงแล้วก็ปรับมา 1 ชั่วโมงนะครับนะฮะ นะฮะ จริงๆกราฟมันขึ้นไปแล้วนะครับนะฮะแต่ผมเทรดตามหลังนะครับแต่ยังมั่นใจว่ามันขึ้นได้นะครับ ลักษณะแท่งเทียนเนี่ยนะครับมีการทิ้งไส้นะครับนะ หรือว่าทำ swing low นะครับสูงขึ้นนะครับนะฮะแล้วก็สังเกต volume หน้ากระดานเห็นไหมครับนะฮะจะ volume เนี่ยจะเขียว อันนี้ปรับมาใน time frame day นะครับ แนวโน้มมันขึ้นเห็นไหมครับ ตอนนี้ผมบวกอยู่ประมาณ 44% นะครับ margin นะครับนะฮะ96กำไร 40% เห็นไหมฮะ อันนี้ผมปรับมาดู indicator นะครับนะอาจจะไวหน่อยนะครับนะอาจจะไวหน่อย เห็นไหมครับว่าลักษณะของ RSI เนี่ยนะครับ มีโมเมนตัมเป็นขาขึ้นนะครับนะเป็นแนวโน้มขึ้น นะครับ แล้วก็ MACD นะครับจะเห็นว่ามันเพิ่งจะตัดขึ้นเนาะนะครับผมก็จะพยายามปรับ time frame หลายๆ time frame เพื่อดูปรับไปมานะครับบางทีมันก็ไม่ได้ตรงตามที่เราดูหรอกนะครับแต่เราใช้ประสบการณ์นะครับคาดการเอานะครับนะฮะ เห็นไหมฮะ อันนี้ผมจะปรับ time frame นะครับตั้งแต่ time frame ใหญ่ไล่มาถึง time frame เล็กนะแต่ผมจะเทรดแค่ 3-5 นาทีนะครับถ้ากราฟมันสวิงแรงนะแต่ถ้ากราฟมันมีการปรับตัวขึ้นต่อเนื่องสูงขึ้นนะครับ ผมก็อาจจะปรับเป็น time frame 5-15 นาทีนะครับเพื่อทำกำไรแล้วก็ run trend ต่อนะครับ มาดูคลิปต่อไปนะครับนะฮะ คลิปนี้นะครับ ผม เปิด short นะครับนะเห็นไหมครับว่ากราฟเนี่ยเหมือนจะขึ้นไม่ผ่านนะครับแล้วก็มีการทิ้งไส้จากด้านบนนะครับใน time frame 15M เนี่ยนะครับ กราฟมีการร่วงนะครับเห็นไหมครับแท่งเทียนปรับตัวลงมานะครับจริงๆจุดที่ผมเข้าเนี่ยมันไม่ค่อยได้สวยเท่าไหร่หรอกนะครับนะแต่ผมเข้าตามหลังตลอดนะครับนะเพราะว่าเราเข้าตั้งแต่แรกเริ่มไม่ทัน แต่ก็ทำให้ผมมีกำไรได้นะครับนะจากการกล้าได้กล้าเสียของผมนะครับแล้วก็ ดูในเรื่องของ volume แล้วก็ดูเรื่องของแท่งเทียนนะครับเห็นไหมครับว่าตอนนี้บวก100กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วผมลงทุนแค่22ดอลนะครับกำไรบวกมา 100% ก็ประมาณ24ดอลแล้วตอนนี้นะครับแล้วผมก็ปิด position เลย นี่เป็นการทำกำไรแบบระยะสั้นมากๆเลยนะครับ 3-5 นาทีนะฮะ คลิปที่ผมให้ดูเนี่ยมันอาจจะไวนะแต่ผมจะพยายามให้ดูหลายๆคลิปนะครับนะฮะ แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยก็ดูซ้ำๆนะครับนะดูบ่อยๆนะครับอาจจะจดจำได้ เหรียญนี้เพิ่งเปิด position นะครับกำไรยังไม่ได้บวกอะไรมากมายเลยนะครับยังติดลบอยู่นะครับมาดูกันว่าผมจะได้กำไรเท่าไหร่ นะครับ ไม้นี้นะครับผมเปิด long นะครับนะเป็นขาขึ้น สังเกตนะครับว่าตรงลูกศรเนี่ยนะครับกราฟทำ new low ต่ำสุดนะครับแล้วก็ด้านบนจะเป็นแนวต้าน นะครับ แต่กราฟเนี่ยทำทรงสามเหลี่ยมนะครับนะถ้ามองจาก new low ต่ำสุดเนี่ยขึ้นไปเนี่ยนะครับลักษณะของกราฟเหมือนกำลังพยายามขึ้นแบบขั้นบันไดนะครับแล้วก็มีการทำ new low สูงขึ้นนะครับนะหรือว่าทำ swing low เนี่ยนะครับเห็นไหมจุดที่มันทิ้งไส้ ในเรื่องของ volume เนี่ยนะครับก็ยังเขียวอยู่นะครับ MACD นะครับกำลังแดงอ่อนๆเนาะเหมือนกำลังพยายามจะตัดขึ้นผมก็เลยเปิด long ส่วน RSI เนี่ยนะครับ โมเมนตัมกำลังจะกลับตัวนะครับเนื่องจากว่าลงมาต่ำมากแล้ว นะครับนะฮะ อันนี้ผมก็ปรับนะครับดู indicator เห็นไหมครับตอนนี้เริ่มขึ้นแล้วเริ่มบวกมา 20% แล้ว ลงทุนแค่33ดอลนะครับสำหรับไม้นี้นะฮะ